นักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบก,กันกับวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4กับคุณครูมิ้นเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องที่คุณครูจะทบทวนให้นักเรียนในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนับเวลาและก็การเทียบศักราชนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยเตรียมแบบฝึกหัดเตรียมสมุดจดบันทึกให้พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราไปดูความหมายของคำว่าเวลาและศักราชกันก่อนนะคะการแบ่งช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ยมีหลายแบบขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์เช่น การแบ่งช่วงเวลานะคะซึ่งเราเคยเรียนกันไปแล้วอาจจะเป็นการแบ่งช่วงเวลาแบบทศวรรษศัตวรษหรือสหัสวรรษหรือจะเป็นการแบ่งช่วงเวลาเป็นวันเดือนปีวินาทีชั่วโมงพุทธศักราชหรือคริสตศักราชก็ได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนการนับเวลาที่เป็นการนับเวลาเป็นวันเดือนปีซึ่งมีทั้งแบบจันทระคติและก็แบบสุริยคติรวมไปถึงการนับเวลาแบบปีที่เป็นการนับเวลาแบบไทยโบราณด้วยนะคะค่ะ สำหรับการนับเวลาแบบจันทรคตินะคะเป็นการนับเวลาโดยยืดเอาการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะซึ่งวันทางจันทรคติเนี่ยจะเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นก็คือวันที่ดวงจันทร์เนี่ยค่อยๆสว่างขึ้นเริ่มนับตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำวันขึ้นสองค่ำ เรื่อยไปจนถึงวันขึ้น15ค่้านะคะซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์สว่างเต็มดวงส่วนข้างแรมนะคะข้างแรมก็คือวันที่ดวงจันทร์ค่อยๆมืดลงเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำวันแรมสองค่ำเรื่อยไปจนถึงวันแรม15คห้าคซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์มืดเต็มดวงนะคะ ค่สำหรับการนับเวลาแบบสุริยคตินะคะเป็นการนับเวลาที่ถือว่าเป็นเวลาสากลและนิยมใช้กันทั่วไปในปัจจุบันเป็นการนับเวลาโดยการยืนเอาการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เป็นหลักนะคะยกตัวอย่างเช่นระยะเวลาที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบก็จะเท่ากับ หนึงวันระยะเวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึงรอบก็จะเท่ากับ365หรือ366วันนะคะเมื่อครบ4ปีเนี่ยนะคะก็จะเป็นปีที่มีเวลา366วันนั่นก็คือเดือนกุมภาเนี่ยจะมี29วันนะคะเพราะฉะนั้น การที่เดือนกุมภามี29วันเราจะเรียกปีนั้นว่าปีอธิกะสุรทินนะคะนักเรียนนอกจากนี้การนับวันทางสุริยคติก็จะยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์ที่15กันยายนพศ2564เป็นต้นค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าวันเดือนและปีกันนะคะนักเรียนวันในที่นี้ก็จะหมายถึงระยะเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเอง1รอบจะทำให้เกิดกลางวัน12ชั่วโมงและก็กลางคืน12ชั่วโมงนะคะรวมแล้วเนี่ย1วันก็จะเท่ากับ24ชั่วโมงนะคะ เดือนในที่นี้ก็หมายถึงระยะเวลาที่พระจันทร์หมุนรอบโลกหนึ่งรอบเป็นเวลาประมาณ29วันนะคะวันปีในที่นี้ก็หมายถึงระยะเวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเป็นเวลา365หรือ366วันนะคะ นักเรียนคะอย่างที่คุณครูกล่าวไปตอนต้นว่านอกจากการนับเวลาโดยการใช้ดวงจันทร์ก็คือการนับเวลาแบบจันทรคติกับการนับเวลาโดยการใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักก็คือการนับเวลาแบบสุริยคติในไทยเนี่ยยังมีการนับปีแบบสมัยโบราณอีกหนึ่งรูปแบบนะคะก็คือการที่นำเอารูปสัตว์ค่ะ มาเป็นสัญ,ญลักษณ์แทนประจําแต่ละปีมีอยู่ทั้งหมด12ปีเราจะเรียกว่าการนับปีนักสัตว์นะคะ,ะจะเริ่มนับจากปีชวดปีชวดก็คือสัญ,ญลักษณ์รูปสัตว์ก็คือหนูปีฉลูก็คือวัวปีขานก็คือเสือปีเถะก็คือกระต่าย ปีมะโรงก็คืองูใหญ่ปีมะเส็งก็คืองูเล็กนะคะปีมะเมียก็คือหมาปีมะแม่ก็คือแพะวอกก็คือลิงรากาก็คือไก่จอกก็คือสุนนะัขและปีสุดท้ายก็คือปีกุนก็คือปีหมูนะคะนักเรียน นักเรียนคะสำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการนับศักราชซึ่งการนับศักราชเนี่ยเป็นการศึกาษเกา,รกราษเรื่องราวทางประวัติศาสตร์พบว่ามีการระบุเวลาเมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์นั้นระบุเป็นศักราชจุดเริ่มต้นของศักราชที่หนึ่งเนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆยกตัวอย่างเช่นพศก็จะเริ่มนับจากปีที่พระพุทธเจ้าสเสด็จดับขันปริณิพานไปแล้ว1ปีใช่ไหมคะส่วนคศหรือคริสตศักราชเนี่ยก็จะเริ่มจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นต้นค่ะ สำหรับตัวอย่างการนับศักราชก็จะมี 1. นนะคะพุทธศักราชตัวย่อก็คือพอจุดศจุดคริสศักราชตัวย่อก็คือคอจุดศจุดฮิตรศักราชตัวย่อก็คือหองนองอูจุดศจุดจุลศักราชก็คือจอจานจุดศจุด รัตนกูสินง์ศกก็คือรอจุดสอจุดและมหาสักากราระก็คือมอจุดสอจุดนะคะสำหรับการเทียบสักการะที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะเรียนแค่การเทียบพุทธศักราชแล้วก็คริสตศักราชนะคะนักเรียนการเทียบศักราชนะคะการนับศักราชที่แตกต่างกันเนี่ย จะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยและสากลนะคะดังนั้นการเทียบศสการาชให้เป็นแบบเดียวกันจะช่วยให้สามารถศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้มากขึ้นนะคะ,ะนักเรียนคะสำหรับการเทียบสการาชที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ ลองเปรียบเทียบกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนพุทธศักราชเป็นคริสศักราชและการเปลี่ยนคริสศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะ,ะจากตัวอย่างแรกนะคะจากพุทธศักราชเนี่ยเปลี่ยนเป็นคริสศักราชให้นำพศลบด้วย543ตัวอย่างเช่นนะคะ พศ2,549เปลี่ยนเป็นคศโดยนำ543เนี่ยมาลบออกก็จะเท่ากับ2,549ลบ543ปีคศที่ได้ก็คือ2,006นะคะอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะพศ2,564ลบด้วย 2,543ก็จะเท่ากับข้อสอง2021นั่นเองค่ะค่ะต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะโดยการให้นำขคอสอเนี่ยบวกด้วย5้า้ตัวอย่างเช่นนะคะข้อสอ2,004 เรียนเป็นพศออด้วยนำ2,543มาบวกก็จะเท่ากับ2,004บวกด้วย543นะคะปีพศออที่ได้ก็คือ2,547อทีนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ,ฟ้าข้อสอ2,021บวกกับ 543ก็จะเท่ากับพศออก็จะเท่ากับปีพศ2564นนั่นเองค่ะ,ะสำหรับการทบทวนในเรื่องของการนับเวลาแล้วก็การเทียบศักราชในวันนี้นะคะคุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับง,งานของนักเรียนในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัดประวัติศาสตร์ในเล่มสีฟ้าในหน้าที่หนึ่งเลยค่ะ,ะนักเรียนเตรียมให้พร้อมนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ,ะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดประวัติศาสตร์เล่มสีฟ้าหน้าที่หนึ่งพร้อมกันหรือยังคะ เตรียมขึ้นมาให้พร้อมเลยนะคะ,ะแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำพร้อมกันได้เลยค่ะก่อนอื่นเราดูคำชี้แจงก่อนนะคะ,ะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งเนี่ยะจะอยู่ในตัวชี้วัดที่สองสีข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวตรรษสหัสวรรษซึ่ง อันเนี้ยเราทบทวนกันไปชั่วโมงก่อนก่อนแล้วนะคะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องการนับศักราชการเทียบศักราดด้วยนะคะในแบบฝึกหัดนี้อ่ะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด1ข้อนะคะโดยการกากระบาดเลือกอ่ะดูข้อที่1พร้อมๆกันค่ะการนับทศวรรษ ตรงกับข้อใดคะนักเรียนก็ไก่สิบปีข้อไข่ห้าสิบปีข้อคายหนึ่ปีงองูหนึ่งพปี ตอบข้อนี้ง่ายๆเลยทศก็แปลว่าสิบนะคะวัดก็คือปีเพราะฉะนั้นการนับเวลาแบบทศวรรษก็ตรงกับข้อที่อ่ะข้อไหนคะข้อก็ใกลนะคะสิบปีนั่นเองนะคะง่ายมากเลยอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อใดเป็นการนับสหัสวรรษก็ไกลสิบปีขอไข่ห้าสิบปีข้อคไายหนึ่งร้อยปีงูงูหนึ่งพันปีค่ะ เวลาแบบสหัสวรรษก็คือสหัสก็คือเท่าไหร่คะนักเรียนสหัสก็คือหนึ่งพันสหัสก็คือพันนะคะวัดก็แปลว่าปีเพราะฉะนั้นข้อใดเป็นการนับสหัส,สวรรษคะ,ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ,อเก่งมากคะ่ะนักเรียนข้ององ,งูนั่นเองหนึ 1, ่งพันปีนะคะ ต่อไปค่ะข้อนี้เป็นการเทียบสกรารนะคะข้อ3ค่ะปีพศ2 5 5 3ตรงกับปีคศใดอ่ะการนับสกรารการเทียบสกรารโดยเทียบพศเป็นปีคศอ,อ,อ่ะตอบข้อไหนดีคะนักเรียนก็ใกล้ ข้อสอ2 0 8ข้อไข่ข้อสอ2 9 0ขอควายข้อสอ2 1 1 0วงูขอสอ, 2010, อี่ออ่2 1 1 1 ข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักเรียนเรามาช่วยกันหาคำตอบพร้อมกันดีกว่านะคะการที่คุณครูกำหนดปีพศมาให้นะคะให้หาปีคศออให้หาปีคศนะคะเราจะใช้วิธีการลบด้วยอะไรคะนักเรียนเราจะใช้วิธีการลบด้วย ถูกต้องค่ะลบด้วยห4ารเพราะฉะนั้นอาจตั้งลบพร้อมกันเลยค่ะก็จะได้เท่ากับ2อ5พัลบด้วยห้าร้อ่าได้เท่าไหร่คะสามลบสามเหลือศอ่า ห้ลบสเหลือ1 5ึลบหเหลือ0ูอ่าสไม่มีตัวลบดึงลงมาเพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นปีพศ2553ก็จะเท่ากับปีคศออที่เท่าไหร่คะนักเรียนดูคำตอบสิคะ ก็จะเท่ากับปีคศที่2010ันบอตอบข้อคอควายเก่งมากค่ะอ่ะต่อไปข้อที่4ค่ะปีคศ1990ตรงกับปีพสใดก็ใกลพสสองพันห้ารอยขอใคร พศสองพันห้าร้อสอคอควายพศสองพันห้าร้อสองงอง,งูพศสองพันห้าอการเทียบศัก,กราชด้วยกัน มีปีคศตั้งแล้วให้หาปีพอ,อเราต้องทำอย่างไรคะนักเรียนอ่าถูกต้องค่ะเราจะต้องนำมาบวกด้วยเลขอะไรคะห4ารอ่ามตั้งบวกพร้อมกันเลยค่ะหน9่งพับวกด้วยห้าสาม ่าก็จะเท่ากับศูนย์บวกสามได้สามเก้าบวกสี่ได้อ่าสิบสามใส่สามทดหนึ่งนะคะเก้าบวกห้าสิบสี่บวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งอ่านหนึ่งบวกทดอีกหนึ่งเป็นสอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนีอ้ก็จะได้เท่ากับปีคศ1,990ตรงกับปีพศที่เท่าไหร่คะนักเรียนพศสอ3 3นั่นเองก็คือข้องูงูเก่งมากคะนักเรียนต่อไปข้อที่ ห้าค่ะการน,นับเวลาโครจรของดวงจันทร์รอบโลกเรียกว่าอะไรคะนักเรียนดวงจันทร์การโครจรของดวงจันทร์รอบโลกเรียกว่าการนับเวลาแบบอะไรคะนักเรียนข้อกใกล้การนับเวลาแบบสากลข้อไขยการนับเวลาแบบ สุริยคติข้อควายการนับเวลาแบบปีนักษัตว์งูการนับเวลาแบบจันทรคติคะ่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูเก่งมากค่ะก็คือการนับเวลาแบบจันทรคติก็คือการนับเวลาโดยการโคโจรของดวงจันทร์รอบโลกจำได้ไหมคะนักเรียนว่าใช้บอกอะไรบ้างเอ่ยอ่าใช้บอกข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่หค่ะเพราะเหตุใดประเทศทางตะวันตกจึงใช้คริสต์ศักรากรก็ไก่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูขคาวไข่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธข้วายคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์งงูคนส่วนใหญ่นับถือศาศงองนสน,นา อิสลามอ่ตอบข้อนี้คือข้อถูกต้องค่ะข้อคอควายคนส่วนใหญ่นับถือาศาสนาคริสต์นะคะเพราะฉะนั้นประเทศทางแถบ ตะวันตกเนี่ยจึงใช้คริสต์ศักราชเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์เนี่ยจะเป็นศาสนาที่คนทั่วโลกนับถือเป็นอันดับแรกนะคะส่วนในประเทศไทยเนี่ยคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้พุทธศักราชนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่7ค่ะ ศาสนาพุทธเกิดก่อนศาสนาคลิษธกี่ปีคะ่ะก็ไก่า345ป,ขาปีขอควาย435ปีขอควาย453ปีง่องงู543ปี ข้อนี้ก็คือข้อ,ององูนะคะห้าร้อยสี่สิบสามปีเพราะว่าพระเยซูเนี่ยประสูตรในปีพุทธศักราชที่ห้าร้อยสี่สิบสามหลังจากปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสเสด็จด,ดับขันปริณิพานไปแล้วหนึ่งปีนะคะ ต่อไปดูข้อ8นะคะนักเรียนปี้ยธิกาสุรทินหมายถึงกอไก่ปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี28วันขอไข่ปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี29วันข้อวายปีที่มีเดือน8 2โหงงูปีที่เกิดจันทรุปราคา คำตอบข้อนี้คือข้อไหนคะนักเรียนถูกต้องค่ะเก่งมากเลยข้อขอไข่นะคะก็คือปีที่เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเกวันกี่ปีมีครั้งหนึ่งคะนักเรียนจำได้ไหมซึ่งสี่ปีเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งครั้งนะคะที่เดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบเก้าวัน ต่อไปข้อ9ค่ะข้อใดเป็นการนับเวลาแบบสุริยคติก็ไก่วันจันทร์ขึ้น15คำ่ำข้อไขวันจันทร์เดือนเจปีจอข้อควายวันจันทร์ที่23มมกราคมปีมะโรงงองู วันจันทร์ที่23มกราคมพศสองพอยะข้อนี้ตอบข้อไหนนะคะนักเรียนการนับเวลาแบบสุริยคติเนี่ย เป็นการนับเวลาโดยการใช้การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักนั่นเองเป็นการนับเวลาแบบสากลตามปีปฏิทินเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้ององูนะคะวันจันทร์ที่23มการาคมพศ2562นะคะ ต่อไปข้อที่10ค่ะปีแบบไทยที่ใช้สัญ,ญลักษณ์เป็นตัวสัตว์เรียกว่าอะไรคะกองกาปีนักสัตว์ขอไข่ปีอธิกมาศข้ควายปีสากลงองูปีอธิกสุรทิน ตอบข้อนี้ก็คือข้อก็ไก่นะคะปีนักสัตว์นะคะเป็นปีที่ใช้สัญ,ญลักษณ์เป็นตัวสัตว์แทนนะคะแต่ละปีมีอยู่ทั้งหมดกี่ปีจำได้ไหมคะนักเรียนมีอยู่ทั้งหมด12ปีนักสัตวนะคะมีรูปสัตว์แทน12ตัวด้วยกันนะคะ นักเรียนตรวจดูคำตอบให้เรียบร้อยอีกหนึ่งครั้งค่ะแล้วอย่าลืมนะคะเขียนคะแนนไว้มุมขวามือให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใบงานทุกใบงานนักเรียนอย่าลืมนะคะตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบการทบทวนการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราเนี่ยมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะนักเรียน